ที่เราทำกิจกรรมเราก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เราทำกิจกรรม คือมี2อย่างคือ1ใจไลฟ์แบบ 6-7 ชั่วโมง นาทีขึ้นละเปิดไปก็ไม่เหนื่อยเรา นะคะ อันนี้นาทีของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 2,000 ฝากด้วยนะคะ เผื่อว่างแล้วก็ ลงคลิปอะไรปกติ แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือเปิดดูคลิปของตัวเองทิ้งไว้ แล้วก็ดูของเพื่อนทิ้งไว้ด้วย นะคะ ที่เราทำกิจกรรมเราก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เราทำกิจกรรมหลักพัน หลัก 1,000 แต่วิธีที่2ใจไลฟ์3ชั่วโมงต่อวันใจได้หลัก 2,000 เหมือนกันค่ะ ก็คือ เช้า1ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยบางวันนะคะ บางวันก็2ชั่วโมง เย็น1ชั่วโมงเนี่ยรวมแล้ว3ชั่วโมงไม่น่ารักหรือเปล่านะคะ ไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบ เราต้องไปเช็คหลังบ้านของเราให้สะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยเอามาเล่ามาแชร์ต่อเนาะ แล้วก็บางคนก็1ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยเฉลี่ยวิธีที่2ใช้ เวลา3ชั่วโมง ค่ะ แต่ที่ได้เยอะ นะคะ แล้วก็ลงคลิปอะไรปกติธรรมดา วิธีที่2ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยในการไลฟ์สด อันนี้นาทีขึ้นเยอะนะ ที่เราทำกิจกรรมเราก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เราทำกิจกรรมเพราะว่าใจเปิด คลิป ไลฟ์สดของตัวเองทิ้งไว้ ตลอด7ชั่วโมง เช้า4เย็น3แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า3เย็น4สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้มาเปิดไปก็ไม่เหนื่อยเรา นะคะ อันนี้นาทีของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 2,000 ฝากด้วยนะคะ เผื่อหลักพัน หลัก 1,000 แต่วิธีที่2ใจไลฟ์3ชั่วโมงต่อวันใจได้หลัก 2,000 ไม่น่ารักหรือเปล่านะคะ ไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบ เราต้องไปเช็คหลังบ้านของเราให้สะอาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยเปิดไปก็ไม่เหนื่อยเรา นะคะ อันนี้นาทีของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 2,000 ฝากด้วยนะคะ เผื่อว่า หรือว่าใครยังไม่รู้ก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปลองทำดู เผื่อว่าได้ผลยังไงก็ทำประจำวันปกติเราก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็เปิดคลิปของคนอื่นหรือของเพื่อนภายในทีมของเราไว้ด้วย นะคะ ก็อยากเอามาแชร์ให้คนร่วมอุดมการณ์เดียวกันได้รู้นะคะ เผื่อว่า ใครทำอยู่ หรือว่าใครยังไม่รู้ก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปลองทำดู เผื่อว่าได้ผล ได้ผลยังไงก็ 7 ชั่วโมง เช้า 4 เย็น 3 แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า 3 เย็น 4 สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้มาเหมือนกันค่ะ ก็คือ เช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเนี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง ไม่น่ารักหรือเปล่านะคะ ไม่ถูกกฎ ไม่ถูกระเบียบ เราต้องไปเช็คหลังบ้านของเราให้สะอาด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คือ เช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเนี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง ที่เราทำกิจกรรมเราก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เราทำกิจกรรม คือมีสองอย่าง คือ หนึ่ง ใจไลฟ์แบบ 6 ถึง 7 ชั่วโมง นาทีขึ้นหลังกันค่ะ ก็คือ เช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเนี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยเฉลี่ยวิธีที่สองใช้ เวลา 3 ชั่วโมง ค่ะ แต่ที่ได้เยอะ สวัสดีนะคะ วันนี้ใจใจมีเรื่องมาแชร์นะคะ จะมาเล่า เกี่ยวกับการเพิ่มเวลาเนาะ เพราะว่าใจเปิด คลิป ไลฟ์สดของตัวเองทิ้งไว้ ตลอด ประจำวันปกติเราก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็เปิดคลิปของคนอื่นหรือของเพื่อนภายในทีมของเราไว้ด้วย 7 ชั่วโมง เช้า 4 เย็น 3 แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า 3 เย็น 4 สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้มา เพราะว่าใจเปิด คลิป ไลฟ์สดของตัวเองทิ้งไว้ ตลอด สวัสดีนะคะ วันนี้ใจใจมีเรื่องมาแชร์นะคะ จะมาเล่า เกี่ยวกับการเพิ่มเวลาเนาะเหมือนกันค่ะ ก็คือ เช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเนี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง หลักพัน หลัก 1,000 แต่วิธีที่สอง ใจไลฟ์ 3 ชั่วโมงต่อวัน ใจได้หลัก 2,000 ค่ะ เปิดไปก็ไม่เหนื่อยเรา นะคะ อันนี้นาทีของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลัก 2,000 ฝากด้วยนะคะ เผื่อเหมือนกันค่ะ ก็คือ เช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเนี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง คลิปยาวหนึ่งคลิปเนี่ยค่ะ ก็ได้นาทีเพิ่มหลัก 1,000 วิธีที่สองเพิ่มเหมือนกันค่ะ ก็คือเช้า 1 ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย บางวันนะคะ บางวันก็ 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมงเนี่ย รวมแล้ว 3 ชั่วโมง เพราะว่าใจเปิดคลิปไลฟ์สดของตัวเองทิ้งไว้ตลอด เอามาเล่ามาแชร์ต่อเนาะ แล้วก็บางคนก็เอามาเล่ามาแชร์ต่อเนาะ แล้วก็บางคนก็ 2 วัน แต่มาอีกวิธีที่สองก็ทำเหมือนกัน 2 วันมา 2 วัน แต่มาอีกวิธีที่สองก็ทำเหมือนกัน 2 วัน มาเป็นประโยชน์กับใครก็สามารถนำไปปรับใช้สะดวกกับตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ หรือว่าใครยังไม่รู้ก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปลองทำดู เผื่อว่าได้ผล ได้ผลยังไงก็ 7 ชั่วโมง เช้า 4 เย็น 3 แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า 3 เย็น 4 สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้ มาฟังวิธีที่หนึ่งนะคะ คือใจไลฟ์เช้า 4 ชั่วโมง เย็น 3 ชั่วโมง อย่างนี้ค่ะ 7 ชั่วโมง เช้า 4 เย็น 3 แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า 3 เย็น 4 สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้มา ที่เราทำกิจกรรมเราก็เปิดทิ้งไว้นะคะ เราทำกิจกรรม 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยเฉลี่ยวิธีที่สองใช้เวลา 3 ชั่วโมงค่ะ แต่ที่ได้เยอะ 7 ชั่วโมง เช้า 4 เย็น 3 แบบนี้นะคะ อาจจะเช้า 3 เย็น 4 สลับกันแบบเนี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้มาคลิป คลิปยาวหนึ่งคลิปเนี่ยค่ะ ก็ได้นาทีเพิ่มหลัก 1,000 วิธีที่สองเพิ่มนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะว่าจะเอาวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ วิธีที่หนึ่งนี้คือไลฟ์ยาวนานนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะว่าจะเอาวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ วิธีที่หนึ่งนี้คือไลฟ์ยาวนานเพิ่มหลัก 2,000 ทำยังไงนะคะ ก็คือใจไลฟ์เช้า 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมง บางวันก็ประจำวันปกติเราก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็เปิดคลิปของคนอื่นหรือของเพื่อนภายในทีมของเราไว้ด้วยนะคะ เราก็เลือกเอาค่ะว่าจะเอาวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ วิธีที่หนึ่งนี้คือไลฟ์ยาวนาน เพราะว่าใจเปิดคลิปไลฟ์สดของตัวเองทิ้งไว้ ตลอด เอามาเล่ามาแชร์ต่อเนาะ แล้วก็บางคนก็ สวัสดีนะคะ วันนี้ใจใจมีเรื่องมาแชร์นะคะ จะมาเล่า เกี่ยวกับการเพิ่มเวลาเนาะเพิ่มหลัก 2,000 ทำยังไงนะคะ ก็คือใจไลฟ์เช้า 2 ชั่วโมง เย็น 1 ชั่วโมง บางวันก็แล้วก็ลงคลิปธรรมดา คลิปสั้น